I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number.
ใช่ค่ะโอเค
ประกัน2 ปีนะคะ ก็ได้ยาแนวฮาร์ดแวร์นะคะ แล้วก็ห้ามโดนแอลกอฮอล์
ค่ะโห
นะ
ยากเลยอะห้ามโดนแอลกอฮอล์อะ เหรอ
จะเป็นสายที่เราเช็คกันไว้ อันนี้ออกกำกับภาษีไหมคะ
ค่ะ
วันนี้กลับมา unbox กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ unbox ก็เป็นกระเป๋าที่เราอยากได้มานานมากๆแบบหลายปีแล้ว แต่ก็แบบไม่ตัดสินใจซื้อสักที เพราะว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงอะนะคะ อันนี้ก็เลยแบบไหนๆก็อยากได้มาหลายปีแล้ว ก็เลยตัดสินใจเข้าช็อปไป สอยเขามาเลยค่ะ อันนี้วันนี้ก็จะถุงใหญ่นิดนึงนะคะ วันนี้เป็นกระเป๋าจากแบรนด์ Celine ค่ะ ด้านในนะคะที่ได้มานี่เลยก็จะเป็น ถุงผ้าแบบนี้เขาแบรนด์นี้ถ้าสมมติว่าเป็นกระเป๋าอะค่ะ ถ้าเป็นกระเป๋าใบใหญ่เหมือนจะไม่มี กล่องมาให้นะคะแล้วก็จะเป็นนี่ ด้านใน ใส่เป็นพวก ใบเสร็จค่ะ แล้วก็หมดแล้วค่ะในถุงไม่มีอะไรแล้วนี่ ถุงผ้าเขาก็จะเป็นแบบที่หลายๆคน ได้ทำการรีวิวไว้นะคะมันจะเป็นแบบสีดำๆแล้วก็แบบ มีเงา เป็นลายทางแบบนี้ค่ะจะไม่ได้แบบว่าดำด้านเป็นแบบนี้พิมพ์ว่า Celine Paris นะคะดูด้านในถุงผ้ากันนะคะในถุงผ้าก็จะเป็นนี่น้องกระเป๋าของเรานั่นเอง นี่เลย แบรนด์นี้เขาจะมาแบบเรียบๆนะคะไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมากมายเนาะด้านในถุงผ้าก็โล่งๆเลยแค่นี้เลย มาแบบ ชิลๆนี่ค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ก็ไม่ได้ถือว่าฮิตอะไรมากแต่ก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างคลาสสิกของแบรนด์ Celine ค่ะอันนี้นะคะของเราเป็น รุ่น beltbag นะคะไซส์ nano ซึ่งเป็นไซส์ที่ใหญ่มาเป็นอันดับ2ซึ่งที่เราเลือกไซส์เนี้ยเพราะว่าเราตั้งใจซื้อใบนี้มาไว้สำหรับไปออฟฟิศนะคะก็คือใช้เป็น everyday bag ดังนั้นก็เลยต้องมีขนาดใหญ่ใส่ของได้พอเหมาะแต่ก็ไม่ใหญ่เกินไปเพราะว่าตัวเราค่อนข้างเล็กนะคะสูงประมาณ154เท่านั้นเองดังนั้นใบนี้เราว่าค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องการกระเป๋าที่มีหูหิ้วด้านบนแล้วก็มีสายสะพายเพราะว่าบางทีถ้าเราเมื่อยเราก็สามารถแบบเอามาคล้องแขนได้หรือว่าสะพายไหล่ได้ cross body ได้นะคะแล้วว่าใบนี้ก็เลยค่อนข้างตอบโจทย์ในจุดประสงค์ที่เราต้องการนำมาใช้อะค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ดูนะคะ อันนี้ที่จริงเราก็ เช็คมาจากช็อปแล้วแหละนิดนึงนี่ ประมาณนี้ นี่เลยนี่ค่ะใบนี้นะคะก็จะทำจากหนังวัวทั้งใบนะคะเหตุผลที่เขาเรียกว่าเป็นรุ่น beltbag ก็เพราะน่าจะเป็นตรงจุดนี้แหละค่ะที่เป็นแบบเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของทางรุ่นนี้เนาะนี่จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงไซส์กระเป๋าเราจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะคะ นี่เปิดเข้ามาดูด้านใน ด้านในนะคะนี่เขาก็จะมีสายยาวมาให้ค่ะนี่เป็นแบบนี้ สายนะคะของรุ่นนี้สามารถปรับได้หลายระดับเลยแต่อันนี้เราให้เขาแบบปรับมาให้ในสายสั้นที่สุดเลยอะค่ะนี่เพราะว่ามันพอดีกับตัวเราเลย ตรง อะไหล่นะคะก็จะมี นี่ปั๊มคำว่า Celine อยู่ค่ะ เล็กๆ ก็เขาบุกกระดาษมาให้แน่นหนาเลย ด้านใน มีการ์ดนะคะนี่ นี่เขาก็จะเขียนว่าผลิตที่ประเทศไหนอันนี้ผลิตที่ประเทศอิตาลีนะคะไซส์ nano 4 lighttaupe ค่ะนี่ ก็มีการ์ดเล็กๆน้อยๆไม่เยอะมากเท่ากับแบรนด์อื่นๆเนาะ มีแค่นี้เองค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ สำหรับไซส์เนี้ยด้านในก็จะโล่งๆแบบนี้เลยคือไม่มีอะไรเลยแล้วก็บุเป็นหนังกลับนะคะดังนั้นก็อาจจะต้องระวังเรื่องความเลอะนิดนึงแต่เราว่ามันอยู่ด้านในอะเนาะก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากส่วนอะไหล่ของรุ่นนี้นะคะจะเป็นสีทองทั้งหมดซึ่งทองของเขาอะค่ะจะเป็นแบบทองด้านๆนะคะดังนั้นก็คือสบายใจได้ใช้ได้แบบยาวๆชิลๆไม่ต้องห่วงว่ามันจะเป็นรอยเพราะยังไงมันก็แบบเป็น ด้านๆมาแล้วอะค่ะวัสดุอะค่ะจะเป็นทองเหลืองแล้วว่าอันเนี้ยหลายๆช่องหลายๆ YouTube ก็มีการรีวิวไปบ้างแล้วอะนะคะเราก็เลยจะให้เพื่อนๆดูคร่าวๆเนาะว่าเนี่ยกระเป๋าจะเป็นประมาณนี้นี่ ตรงนี้นะคะมีปั๊มตา Celine ด้วยนี่ ส่วนถ้าถามว่าอันนี้จุอะไรได้บ้างเราว่าก็คือสามารถจุได้ทุกอย่างที่เราจะใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าตังค์โทรศัพท์สมุดเล็กๆหรือว่าทิชชู่แห้งทิชชู่เปียกอะไรต่างๆที่เราเคยใส่ไว้ในแบบว่าลองทำ What's in my bag ไปแล้วใบนี้ก็คือใส่ได้หมดเลยค่ะทุกคนทุกคนสามารถกลับไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้เลยนะคะ ส่วน ที่เห็นเขาชอบปิดกันก็คืออย่างแรกก็คือสอดเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ปิดแบบนี้หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนก็คือง่ายๆพับลงมาอย่างนี้แล้วก็ปิดอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแต่เราคิดว่าสอดเข้าไปข้างในอะค่ะมีความน่ารักกว่า แต่บางคนเขาอาจจะแบบว่า รีบๆอะเนาะแบบชิลๆหรือที่จริงอ่ะจะไม่ปิดก็ได้นะคะแบบหิ้วแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าตรงเนี้ยเขามีการล็อกมาแล้วที่ทำให้เราสามารถแบบหิ้วอย่างนี้ได้เลยเราว่าใบนี้แบบค่อนข้างตอบโจทย์ถ้าใครกำลังหากระเป๋าที่แบบใช้ได้ในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไปทำงานที่ออฟฟิศแล้วก็ทนไม้ทนมือความที่หนังเขาอ่ะเป็นลายมาอยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะมีรอยขีดข่วนง่ายแน่นอนหนังค่อนข้างทนและยิ่งใช้อะค่ะSA เขาก็บอกว่ามันก็จะมีความยิ่งเงายิ่งแบบดูมีความ คลาสสิกมากขึ้นสบายสบายมากขึ้นอันนี้ยังใหม่อยู่เนาะมันก็ยังมีความด้านอยู่อะค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะเราก็มาแกะกล่องเปิดถุงให้เพื่อนๆได้ดูกันคร่าวๆนะคะเกี่ยวกับ กระเป๋ารุ่น beltbag ไซส์ nano สี lighttaupe นะคะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงเราจะรีบมาตอบนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ